สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสุขุสุคน วันนี้ตอมแต้มก็ สิมารีวิวสินค้า ให้น้องสาวนะพี่น้องเนาะ ไอ้น้ำพริกกากหมูนะครับสาวิตรีแซบเวอร์เนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับเบื้องหน้าตาพี่น้องน้ำพริกกากหมู สาวิตรีแซบเวอร์ ส่วนผสมเพิ่นก็สิมี กากหมูนะพี่น้องเนาะช็อตเด็ดมันอยู่หม่องกากหมูพี่น้อง กากหมูแล้วก็ พริกแห้งนะครับพริกแห้งทอดนี่ครับพริกแห้งทอดนี่ครับ แล้วก็จะเป็น กากหมู กระเทียมเจียว แล้วก็ ใบมะกรูดทอด ส่วนผสมหลายอย่างอยู่พี่น้อง หอมหอมพี่น้องเนี่ย หอมครับหอมครับ เป็นแต่แซ่บอยู่ ที่มึงจะค้ำกันนะพี่น้อง เนี่ยโอ้ช็อตเด็ดมันหมองอยู่หมองนี้เลยพี่น้อง เนี่ยครับแซ่บมากแซ่บมากพี่น้อง ผู้ใดอยาก ได้น้ำพริกก็อย่าลืมติดต่อเบอร์นี้นะพี่น้องเด้อ 061 650 1548นะครับ เบอร์โทรชื่อว่าน้องโอครับน้องโอ แล้วก็ 098 925 9228 อันนี้เป็นแฟนเพื่อนแหละครับเบิร์ดนะครับ น้ำพริกกากหมูสาวิตรีแซบเวอร์พี่น้องผู้ใดสนใจก็ โทรมาเลยพี่น้องเด้อโทรมาเลย ตามที่เบอร์ผมบอกไปแหละพี่น้อง น้ำพริกกากหมูสาวิตรีแซบเวอร์พี่น้องโอ้แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ใส่ได้อยู่ช็อตเด็ดอยู่วงกากหมูเลยพี่น้อง เข้ามารับชมเราอย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ตอมแต้มมารีวิวสินค้าให้ น้องสาวครับ น้ำพริกกากหมูสาวิตรีแซบเวอร์โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด ผู้ใดได้กินแล้วก็สิติดใจได้พี่น้อง กระปุกนี่ก็60 บาทพี่น้องว่าแพงครับปุกนี้ครับ ปุกนี้ได้พี่น้อง60 บาทครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้นะพี่น้องเด้อ อย่าลืม ช่วยอุดหนุนน้องเพิ่นนำเด้อครับเด้อ ฝากไว้สำหรับนี้นะครับ สวัสดีครับ